คนบางคนเขาอยากจะทำแบบนี้เขาก็ไม่มีสิทธิ์ไม่มีโอกาสได้ทำอย่างเราโดยเฉพาะข้าราชการครูนี่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าล่อแหลมต่อ การที่จะ มีอกุศล เกิดขึ้นจากอาชีพ ครูคือบุคลากรวิชาชีพเนี่ย ล่อแหลมต่อการที่จะพอกพูนอกุศลได้มาก ทำไมจึงเป็นอย่างนั้นเพราะอาชีพของเรามันอยู่หน้ากระดานอาชีพอยู่หลังโต๊ะ อาชีพลักษณะนี้ล่อแหลมต่อการที่จะยังอกุศลให้เกิดขึ้นได้มาก แต่มาเวลาไปธุดงค์หรือไปที่ไหนก็ตามได้เดินบิณฑบาตผ่านหมู่บ้านรู้เลยว่า หมู่บ้านนี้เป็นคนสามัญหมู่บ้านนี้เป็นเหล่าข้าราชการหมู่บ้านนี้เป็นพ่อค้า เพราะกลุ่มใส่บาตรนี่จะแตกต่างกัน กลุ่มข้าราชการเนี่ย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้อยครอบครัวใส่บาตรแค่สามครอบครัวพูดง่ายๆเจ็ดสิบเก้าสิบเจ็ดคนนี่จะไม่ใส่บาตรนั่นคืออาชีพนี่มันล่อแหลมต่อการที่จะนำเราไปสู่อกุศล เราจะมีเราจะคุ้นอยู่กับการลุกสายๆตื่นสายๆแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็อาบน้ำแล้วก็แต่งตัวงามๆใส่ชุดฟอร์มไป นี่คือมันมัน กุศลเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้ มันต่างกับอีกอาชีพหนึ่งซึ่งเขาเกิดมาทุกข์มายากแล้วเขาตะเกียกตะกายเขามองเห็นว่าเออชาตินี้เรา จนอย่างนี้แล้วเราเกิดมาทุกข์มายากเราจะไม่ประมาทเขาก็รีบลุกขวนขวายทำใหญ่เลย นั่นคืออกุศลเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลกลับกันนะทีนี้ กลับกัน อย่างอาชีพเรานี่เป็นอาชีพกุศล เป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลเห็นไหม หมายความว่ามันจะอาชีพนี้ล่อแหลมต่อการทำให้ตนเองประมาทมาก อย่างเช่นเรื่องอย่างนี้ เราก็อาจจะมองว่าเออมัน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 ไม่ มันไม่เหมาะกับอาชีพของเราอาชีพอย่างนี้น่าจะให้คนที่เขาไม่มีความรู้มาทำ แต่หารู้ไหมว่าในสมัยของพุทธกาลนี่คืออาชีพของพวกเราจริงๆได้ยินไหมครับบทสวดเมื่อกี้ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพรัมมกัง สัสสมณพรหมณิง ปะชังสเทวมนุสสังสยังพรหมจริยังปกาเสสิ พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดา มารพรหม และหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม สมณพราหมณ์ คือใคร สมณะก็คือเหล่านักบวชผู้มีภูมิปัญญาพราหมณ์ก็คือผู้ที่เขารับได้รับการยกย่องในสมณะคือครู พราหมณ์ นี่คือชั้นแนวหน้า พวกครูสมณะพราหมณ์เนี่ยเขายกย่องว่าเป็นบุรุษแนวหน้า แต่บางทีเราประมาทตรงนี้เราไม่ฉกฉวยเอา เราก็เลยกลายเป็นให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้เปรียบ เมื่อเช้าอาตมา ก็จงใจลุกมา ปกติก็ลุกตีสองอยู่วัดนึงก็ลุกตีสองทุกวัน แต่วันนี้เดินมาตีสามดูจะมาดูความพร้อมก็ยังโล่งอยู่ส่วนหนึ่ง จะมีนั่งเต็มอยู่ก็พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ซึ่งนั้นก็คือปหนึ่งปสองปสามปสี่ นั่นคือ อกุศลเป็นปัจจัยให้เกิดกุศล หมายความว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ที่นั่งอยู่ตรงนั้น มีความรู้สึกว่าเราเกิดมาชาตินี้เรา อาภัพเราไม่มีความรู้เราไม่มีฐานะ เราจะต้องเร่งเอาเห็นไหม ไม่ประมาท ขณะเดียวกันเราเนี่ย ฐานะว่ามีความรู้ ทีนี้เราก็ ชินอยู่กับกรอบในทางโลก เราก็เลยกลายเป็นประมาทตรงนี้ไป ก็เหมือนกับพระเถระผู้ใหญ่เนี่ย ยิ่งได้ ราชทินานามมาจากในหลวงเป็นพระครูเป็นเจ้าคุณอันนี้ท่านก็นอนตื่นสาย นั่นคือท่านประมาท ขณะที่พระหนุ่มเณรน้อยนี่ ไม่มีความรู้อะไรไม่มีสมณศักดิ์ไม่ได้เป็นเจ้าคุณไม่ได้เป็นชั้นราชชั้นพรหมชั้นเทพชั้นธรรม ท่านลุกมานั่งตีหนึ่งตีสองท่านเหล่านี้เป็นไปเพื่อสวรรค์ ขณะที่ท่านเจ้าคุณผู้ที่มีรถเบนซ์คันงามๆมีรถเก๋งได้นั่ง อยู่บนกอง ลาภยศสักการะท่านเหล่านั้นกลับนอนตื่นสายไม่บิณฑบาตอีกต่างหาก นั่นเรียกว่ากุศลเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศล ท่านกำลังกินบุญเก่าอยู่ ปุรานันจะปุญญังปริขีนังนะวันจะปุญญังอนุปิจิตัง บุญเก่าก็ยิ่งหมดไปหมดไปหมดไปบุญใหม่ท่านไม่สั่งสมต่อ เหมือนกัน ยกตัวอย่างให้ฟังไว้ได้เราจะเข้าใจผิดว่าเออขณะนี้กำลังนั่งว่าพวกเรา อันนี้ไม่ไม่ใช่เลยพูดเรื่องเกณฑ์มาตรฐานของหลักธรรม ดังนั้นเราอย่าประมาทบุญนี่เป็นของหมดเป็นหมดเป็นนะ เรายิ่งเป็น ข้าราชการเนี่ยเราได้เปรียบได้เปรียบหลายส่วนเลยหนึ่งความพร้อมทางทรัพย์สินเรามี ตอนนี้เราขาดส่วนไหน อาตมาเคยไปอบรม เคยไปถาม ในหลายที่หลายแห่ง ว่าการที่เราลุกใส่บาตรไม่ทันนี้เราขาดอะไร เราไล่ดู ถามว่าเราขาดข้าวที่จะใส่บาตรใช่ไหม เราไม่มีไม้ขีดไฟที่จะก่อไฟใช่ไหม เราไม่มีข้าวสารที่จะกรอกหม้อใช่ไหม เราไม่มีหม้อจะหุงข้าวใช่ไหม ไล่ไปไล่ไปเราไม่ได้ขาดอะไรเลยสักอย่างที่นับมานี้ไม่ขาดอะไรเลย เราขาดอะไรทีนี้ นี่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 นั่งอยู่ข้างใน นี่นี่เราขาดอะไรอยู่ข้างในนี่ ความเพียรเราไม่พอศรัทธาเราไม่พอตัวนี้แหละมันจะพาเราไปตกนรกหมกไหม้ ไปยัดเยียดแออัดยัดเยียดอยู่ตรงนั้น คนบางคนนี่เขาได้รับสารตรงนี้เข้าไปเขาขาด เขาจะไม่ขาดเขาขาดไม่ได้ ต้องลุกให้ได้ ทางอาตมาเนี่ยจริงๆแล้วจะนอนกินทุกวันก็ได้ ลุกขึ้นมาสักเจ็ดโมงเช้าแล้วก็กดแค่โทรศัพท์โยม วันนี้หูฉลามนะ ก็ยอมได้ทำได้สบายมาก อย่าว่าแต่หูฉลามกินหูปลาวาฬทุกวันก็ได้ ระดับอาตมานะ ทำไมจึงไม่ทำเพราะว่านั้นมันเป็นความ มุ่งไปสู่ความเสื่อม มันไม่เป็นตัวอย่างแก่ลูกศิษย์ลูกหาลุกก่อนลูกศิษย์อีกนั่งสมาธิตีสองแล้ว นี่มันเป็นวิธีฝึกฝนเราเองฝึกฝนลูกศิษย์ด้วยเราเองก็มุ่งไปสู่ความเจริญลูกศิษย์ก็เอาเอาอย่าง โอ้ยอาจารย์ลุกมาสำนีเฮาสิมานอนโกนถาดถาด เนี่ย เราต้องทำตัวเป็นตัวอย่างสอนลูกศิษย์จังไดก็ต้องเฮ็ดตังสัน ยะถาวาทีตถาการี พูดอย่างไงทำอย่างนั้น บิณฑบาตเสมอว่าได้ขาดทำวัด บ่ได้ขาดฝึกฝนบอกให้ลูกศิษย์ลูกหาขยันนี่เราต้องขยันก่อน เราเรียนเป็นตัวอย่างท่องหนังสือนี่เอาเป็นตัวอย่างลูกศิษย์ อันลูกศิษย์สิบสิบคนนี่ยังสู้อาจารย์ไม่ได้ก็เพราะเหตุอย่างนี้ เพราะระดับอาจารย์มันก็มันต้องมีระดับอยู่แล้วในเรื่องนี้ ลูกศิษย์เขาขยันยังไงบางคนก็พยายามเอาแบบอาจารย์ มันก็สู้ไม่ได้หรอกเพราะว่าไม่เคยมีลูกศิษย์คนใดสู้อาจารย์ได้ อย่างสวนโมกนี่หมดหลวงปู่พุทธทาสก็คือหมดเลยเอาใครมาทดแทนกันก็สู้ไม่ได้ อย่างหนองป่าพงหลวงปู่ชาหมดก็คือหมดเลย ใครมาทดแทนมันก็ไม่เหมือนท่าน ดอยแม่ปังหมดหลวงปู่แหวนไปก็คือหมดเลย นี่คือคุณสมบัติของอาจารย์ นี่วัดบ้านไร่ยงหลวงปู่คูณหมดท่านก็คือหมดเลย เอาใครมาทดแทนมันก็ไม่ได้ อย่างดีก็ได้แต่ติดสอยห้อยตาม ขอทำเหมือนอาจารย์บ้างก็ยังดี มีลูกศิษย์หลายคนพยายามเลียนแบบ อาตมาก็พยายามทำพยายามทำทุกอย่าง แต่ว่าก็นั่นคือบุญของเขาก็แค่นั้น อย่างอาจารย์สมภพที่สกลนครเนี่ย ก็มีลูกศิษย์ลูกหาแต่หมดท่านก็คือหมดเลย ทำยังไงมันก็ไม่ได้เหมือนท่านเนาะ ทำไมจึงต้องลำบากลุกมานั่งตีสอง เราอย่าไปมองตรงนี้เรามองผลของมันว่ามันคุ้ม จริงๆมันไม่เหนื่อยอย่างที่คิดเมื่อคืนยังให้กำลังใจไปแล้วมันไม่เหนื่อย มันไม่เหนื่อยหรอกอย่างตอนกลางวันนี่สังเกตดูสมัยเราสอนเราอยู่โรงเรียนเนี่ย กับตอนเรามาอยู่อย่างนี้ เอ๊ะมันก็ไม่แปลกกัน เรา คิดคาดการณ์ว่าเออมันน่าจะ ทำไมลุกมานั่งมันได้อะไรทำไม คิดว่ากลัวจะเหนื่อยเออกินอาหารเนี่ยมันคิดกังวลไปหมด แต่พอถึงเวลาจริงๆเออมันก็สู้ได้ตอนกลางวันมันก็ไม่ได้งงงอะไรมากมายสังเกตดูเราจะสังเกตรู้กับตัวเราเอง เนี่ย เพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งเป็นอาหารอีกประเภทใหม่ เนี่ยอย่างพวกเทวดาเนี่ยเขาไม่ได้มีธนาคารไม่มีเงินฝากเหมือนพวกเราแต่เขามีบุญเขากินบุญพวกนี้ ปีติภักขาภวิสามะเทวาอาภัสรายถา เทพเทวาชั้นอาภัสระเนี่ยเขาจะ กินปีติเป็นอาหาร อย่าง ตมาทุ่มเททำงาน จริงๆนี่เรื่องนี้ก็ล่อแหลมในการยกตัวอย่าง บางทีเราไม่อาจจะยกตัวอย่างคนอื่นมันกลัวผิดพลาดได้ที่ที่ยกตัวเองบ่อยๆนี่ไม่ใช่ว่ายกตนเองข่มท่านแต่มันเห็นกับตัวเราเอง เงินเดือนก็ไม่ได้สักบาท ถ้าจะเอาเงินเนี่ยนะ ถ้าจะเอาเงินเนี่ย ขออภัยผอ.สามคนเนี่ย อัดห้าแล้วกันห้าแล้วกัน สามมันน้อยไป เงินเดือนของผอ.ห้าคนเนี่ย คิดว่า จะมาสบายมากคนเดียวเนี่ย คิดว่ามีรายได้เท่ากับผอ.ห้าคน เดือนหนึ่งหนึ่ง ถ้าจะเอาเงินนะนะ ถ้าจะเก็บเงินแล้วก็มานับนั่งนับเงินแล้วก็จัดหน้าเงินให้มันเหมือนกันแล้วก็เอายางรัดไว้ แล้วก็เอาไป ฝากเนี่ย ทำไมจึงไม่เก็บเอาทำไมจึงต้องมาสร้างประโยชน์ทำไมจึงต้องไปทำประโยชน์ ก็เพราะว่าเรามีอาหารอีกประเภทหนึ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเงิน ของอย่างนั้นน่ะมันไม่ใช่สิ่งสำคัญเลยเราก็เห็นตัวอย่างเยอะแยะอยู่แบบคนรวยมีเยอะแยะแต่เขาไม่มีความสุข ได้ย่างบิณฑบาตโอ้บาตไปน้ำทาง นี่มันยิ่งใหญ่กว่า มันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มีลมพัดชายจีวรในจักหน่อยสละโอ้ นางวิ่งเดินไปตามทางนี่เห็น สุนัขมันไล่หยอกกันมองเห็นไก่มัน งอย อยู่บนเสาแล้วเนี่ยมันกงคอขันนี่มันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่กว่า ยามนั้นก็มานั่งม้วนขานั่งสมาธิแสบๆอยู่กับกกไม้ มองดู ธรรมชาติข้างหน้าเราเนี่ยมันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่กว่ามันมีความสุขจะไปหาความสุขที่ไหนนอกจากนี้อีก มองคนอื่นด้วยสายตาอันมีความสุขโอ้ยสงสารเขา อยากช่วยเหลือเขาทำไมเขาจึงทุกข์จึงร้อน ทำไมจึงตะเกียกตะกายขนาดนั้นเนาะ แน่เหมือนคนบางคนเขาหลงโลกนี่เขาสงสารเขานี่มันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่กว่า มีเพียงอัฐบริขาร ได้มีความสุขอยู่กับหลักธรรมคำสอน ได้กราบพระพุทธเจ้าอ่อนน้อมงามๆ ได้มีการสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหาเป็นความสุขมากกว่า หมู่เฮาเนี่ยโอ้ย เมื่อวานไปซื้อกกใหม่จังหวัดศรีสะเกษ ลูกศิษย์โยมสุกรีเนี่ย แม่แชมป์ยกน้ำหนัก โอลิมปิกเนี่ย แต่ก็เคยพูดว่าถ้าเป็นผู้ชายจะมารับใช้อยู่กับอาจารย์ตลอด อันนี้แกเป็นผู้หญิงเลยมารับใช้ตลอดไม่ได้แต่ก็อยากรับใช้เป็นช่วงอย่างช่วงนี้ก็สองสามวันตีรถ ทั่วภาคอีสาน พาไปซื้อต้นไม้ที่ สวนเพลิกศาสตร์ที่ศรีสะเกษ เขากล้า ลำดวนเยอะ ไปซื้อประจำที่นั่น ประเทศได้เงินเขาถวายปัจจัยมา ก็ไปป้อมใส่ต้นไม้ไปปลูก เราจะมีความสุขอยู่กับการได้ดูแลมัน พูดไปบางทีก็เหมือนคนบ้านะ เอาไงเร็วๆเด้อเฒ่าเด้อ ให้ห่มให้เงาให้โลกมันสุ่มมันเย็น ให้มาแรงให้เพิงให้ แม่งแม่งหยังมันได้เพิงผ้าอาศัย ให้ดินมองนี้มันชุ่มมันชื้นรักษาผิวโลกไว้เด้อทั้งนอกเขาตัดก็ไม้ถิ่มเบิดแล้ว ต่อไปสิเหลือแต่หมู่โตนี่แหละรักษาความชุ่มชื้นอยู่ในบริเวณนี้ ก่อนจะออกจากก่อนจะออกไปบิณฑบาตนี่เราก็เดินทักทายต้นไม้เหมือนผีบ้านะบางทีนะมองเผินๆนะนะ ต้นไหนใหญ่บ่ท่านเขาก็เผาท่านหมู่เด้อล่ะเด้อ รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆให้ห่มให้เงาให้ความซุ่มความเย็น เอามือลูบหัวเขา ต้นไหนโตก็ บางทีมัน มีกิ่งมันหักโครมลงมาถูกต้นน้อยๆโอ้อย่ารังแกหนองอะไรด้วย อย่ารังแกหนองอะไรเป็นพีก็ มันมีความสุขนี่มีความสุข กิ่งใหญ่หักโครมลงมาถูกหัวแล้วรังแกหนองอะไรเถ่าเอ้ย ค่อยๆบอกค่อยๆจากัน ต้นเล็กๆอยู่ข้างล่างหมดถูกงาหมดฟาดหัว เขาก็ไปซอยเหลือเขาเก็บงาออกกับซอย ซอยเหลือเขา เนี่ย วัฒนธรรมอย่างนี้เราไม่คุ้น เราจะคุ้นอยู่กับเรื่องของข้างนอกอย่างนักการเมืองนี่ยิ่งไปใหญ่พวกนี้พวกหลุดโลกแล้ว เป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ มนุษย์นักการเมืองนี่เป็นมนุษย์เงินตัวจริง เขาจะคุ้นอยู่กับตัวเลขคุ้นอยู่กับเรื่อง จี ดี พี ให้พูดเรื่อง จี ดี พี ปีนี้เรามี จี ดี พี เท่าไหร่ ดอกเตอร์ทักษิณประกาศเป็นอิสรภาพจาก ไอ เอ็ม เอฟ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ยกมือแบบนี้เหมือนท่าทางที่ท่านเคยทำมานั่นแหละ ก็ดูมันจะมีที่ปรึกษาของพรรค มหาชนมั่งเอาแบบมาทำบ้าง แต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะมันคนละถังกัน เงินคนละถัง มวยคนละรุ่นมือคนละชั้นว่างั้นเถอะ ใส่เสื้อแดงเสื้อนายกไม่ใช่ใส่เสื้อสีลายๆเหมือนนายกนะ ใส่เสื้อแดงกำปั้นชูหลาเลย แต่นายกท่านก็ไม่ได้ใส่ชุดแดง ท่านบอกว่าผมจะเป็นผู้กำหนดตัวเลข จี ดี พี เอง